วันนี้ฮงเส็งโภชนามาเพราะอยากกินมะละผัดปลาเค็ม แกงป่าลูกชิ้นปลากาย กุ้งแม่น้ำเผา กุ้งแม่น้ำทอดกระเทียม หอยจ้อจิ๋วปูผัดผงกะหรี่ วันนี้นะ มาดามก็ว่าจะไปร้านนี้ มันเป็นร้านโบราณ มาดามเนี่ยเลือกร้านส่วนใหญ่ บรรยากาศของร้านเนี่ยมันก็สำคัญมากเลยนะ ชอบไปร้านที่มันสวยๆ เอาจริงอะร้านเก่าๆบางร้านเนี่ยก็อร่อย แต่ร้านที่อร่อยแล้ว บรรยากาศดีเนี่ยชอบ แต่ถ้าร้านเก่าๆแล้วแบบ มีกลิ่นแมงสาบหรือกลิ่นอับเนี่ย มาดามว่าอันนี้รับไม่ได้เลยจริงๆ วันนี้ก็ แต่งตัวให้มันดูโบโบหน่อย เป็นสาวโบนิดนึง แต่ว่าก็ยังมีความเป็น ดอกนี้นะ ดอกฉันนะดอกประจำ ก็ ตรงนี้เราจะต้องเดินเท้าตรงไปนะ คือตีนสะพานเป็นซอกเล็กๆ ถ้าในเมืองนี่คือไม่เคยเห็นเลยเนี่ย มันสำปะหลัง เอากล้วยด้วยอ่ะ ก็ของที่เขาทำเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่ามันสำปะหลังเนาะ ก็จะใส่น้ำตาลแบบเป็นสีเหลืองๆ ที่เป็นน้ำตาลใบเตย
ใบเตยพี่เลย
อันนี้จะเป็นน้ำตาลโตนดก็จะจะเข้ากับเผือก
ค่ะ มีให้เลือกสองเขา
กล้วยน้ำว้าตอนนี้มันหวีเท่าไหร่อะครับ
แปดสิบบาทอ่ะ
มา
แปดสิบ
พูดเล่น
จริง
กล้วยดิบ โหดมากอ่ะลูกใหญ่
อันนี้แปดสิบบาท
นี่แปดสิบบาท
นี้แปดสิบ
ขอบคุณค่ะขายดีๆค่ะ
ขอบคุณมากนะคะโชคดีนะคะพี่
เขาได้มิชลินด้วยเหรอ
สวัสดีมาดาม
สวัสดีค่ะ โอ้พี่ร้านนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
จะเจ็ดสิบแล้ว
ตั้งแต่รุ่น
เตี่ยแล้วก็รุ่นหนูแล้วก็รุ่นหลาน
โอเค งั้นเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน หอยจ้อจิ๋วค่ะ จิ๋วจริงๆ นี่ กรอบหอมอร่อยมาก ปลาซิวทอดกระเทียมนี่จิ้มซอสพริกแบบนี้นะ คือกรอบอะกรอบมาก เอาเก๊กฮวยมีฟองมาหน่อยดิ และทอดมันปลากาย เหนียวมากอะดูดิ ตกลงไปนี้อาจจะกระเด้งได้เลยนะ อืมเหนียวหนุบมากเลย ทอดมันเนื้อเด้งสู้ฟันมากพริกแกงกำลังดีอะไม่เผ็ดไปหอมมาก กุ้งแม่น้ำย่างเตาถ่านก็น้ำจิ้มซีฟู้ด อืมกุ้งเนื้อเด้งมากอะหวานมันเยอะหอมเตาถ่านกลิ่นย่างถ่านอะคือหอมมาก และนี่กุ้งแม่น้ำทอดกระเทียม กินแบบไม่เกรงใจหมอ อย่างอื่นค่อยว่ากัน เนื้อกุ้งอ่ะเด้งสู้ฟัน น้ำมันทอดกระเทียมมาแบบหอมมาก วันนี้ยอมพลีชีพราดน้ำมันลงไปแบบนี้ จริงๆใครอยากจะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะ แต่ว่ามาดามว่าตัวน้ำมันกระเทียมมันมีความหอม แล้วก็มีความเค็มอยู่ในนี้แล้ว ก็กินแบบนี้คือแบบอร่อยแบบไม่ต้องแบบครบรส แต่ว่ามันได้ความหอมของกระเทียมแล้วก็เนื้อกุ้งเต็มๆ อันนี้เล็งตั้งแต่แรกเลย เพราะว่าชอบกินมะระที่นี่เขาใช้ปลาอินทรีเค็มเนาะ หั่นชิ้นเล็กๆมาแล้วก็ใส่ตบพริกไปเล็กน้อย อืม เป็นเมนูที่แบบธรรมดาแต่ไม่เคยคิดจะทำมะระหาง่าย ปลาอินทรีเค็มก็หาได้ แต่ว่าเอามาผัดแบบเนี้ยไม่เคยคิดเลยว่าเออมันผัดแล้วมันจะอร่อยขนาดนี้อะแล้วก็มะระไม่ขมเลย ปลาเค็มเนี้ยให้กลิ่นแบบความหอมแบบตลบอบอวนในจานนี้เลยอะคือดีบอกเลย อันนี้กินกับข้าวต้มก็ได้นะ ข้าวสวยก็ดีปูผัดผงกะหรี่ แต่ว่าดูดิเขาใช้กรรเชียงปูแบบว่าเป็นยวงๆแบบจุกๆเนื้อปูก้อนแบบเบิ่มเลยอะกินแล้วอยากร้องไห้ รสชาติเหมือนพ่อผัดเลยอะพ่อมาดามผัดแบบนี้แหละ รสชาติแบบนี้เลย มันจะออกหวานนิดๆนะ แล้วก็ใส่ไข่มันจะหอมผงกะหรี่มาก แล้วเวลากินนะ บอกให้พ่อผัดเนี่ย เอาน้ำเยอะๆ แล้วก็เอาน้ำแบบว่ามาราดข้าวแบบนี้ กินแล้วแบบไม่ต้องมานั่งแกะเนื้อปูนะ แล้วก็เนื้อปูที่เขาใส่เป็นกรรเชียงปู ซึ่งแบบมันสดมาก แล้วก็เนื้อแบบ firm มาก ร้านนี้เขาใช้ผงกะหรี่แบบอย่างดีหอมๆ ปลาดุกฟูผัดพริกขิง นี่เนื้อปลาดุกล้วนนะ ไม่ใช่มีส่วนผสมของเกล็ดขนมปังนะ นี่คือเนื้อปลาดุกล้วนๆ วิธีการทำปลาดุกฟูผัดพริกขิงเนี่ยมันก็ยากอยู่นะ เพราะว่าต้องเอาเนื้อปลาดุกใช่ไหม เอาแต่เนื้อเรามาสับๆๆ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาไปทอด ทอดให้เนื้อปลาดุกเนี่ยมันมีความกรอบ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเครื่องของพริกขิง ซึ่งจะมีพริกแกงแล้วก็จะมีน้ำตาล ปรุงรสให้มันได้ทั้งแบบทั้งเค็มทั้งหวาน ความกรอบมันจะกรอบนานเนี่ยมันอยู่ที่ความเข้มข้นของไอตัวน้ำตาลที่มันจะรัด แล้วก็ทำให้เกิดความกรอบบนปลาดุกฟูเนี่ยแหละค่ะ กรอบจะระเบิดในปากเลยเนาะ กรอบมาก แล้วมันก็หอมพริกแกงแบบละมุนอยู่ตลบอบอวนอยู่ในปากนะ จะอร่อยไปไหน แกงป่า ลูกชิ้นปลากาย หลายครั้งที่แบบว่าไม่ชอบแกงป่า เพราะว่าคือมันอร่อยนะ แต่มันเผ็ดแบบเผ็ดหัวระเบิดอะ อืม ปลากายนะ หนึบเด้ง แกงป่า มันต้องหอมพริกแกง สมุนไพรต่างๆ โดยเฉพาะตัวกระชายนะ อันเนี้ยครบ ไม่เผ็ดมาก ไม่ออกหวาน เค็มกำลังดี แล้วก็เวลากินแกงป่านะ มันจะมีความรู้สึกแบบร้อน เพราะว่าเรามีพริกไทยอ่อน พริกไทยสดแบบเนี้ย ถ้าพ่อฉันอยู่คงมากินร้านนี้แล้วคงจะปลื้มมากเลย อร่อย อร่อยจริงๆ รสชาติโบราณ มันตรงกับใจเรามากๆ แล้วแบบสมัยก่อนเราเคยกินแบบนี้ แล้วมันก็ยังอร่อยแบบคงเดิม เจ๊หมวยก็เป็นลูกสาวของเจ้าของร้าน ซึ่งบอกว่าเตี่ยเสียไป ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ตอนนี้เจ๊หมวยอายุ เจ็ดสิบ ยังคงความรสชาติดั้งเดิม มันอาจจะแบบเป็นเมนูที่แบบไม่ได้เหมือนไปกินพวกตามภัตตาคารหรือร้านอาหารอะไรที่อยู่แบบพวกชายทะเล แต่ว่าไม่ผิดหวังค่ะ
ใจอนามัยของครอบครัวที่คุณรัก ล้างผักและผลไม้ด้วยคิงเซล่าเวกาอย่างมาดามตวงสิคะ
โบราณบอกว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ต้องเอาให้ครบสูตร อันนี้เป็นสาคูแคนตาลูปแบบเย็น อืมไม่หวานมากอะเบาๆ แล้วก็หอมมะม่วงลอยแก้ว ช่างทำนะ ต้องบอกว่าเราเคยกินแต่สละลอยแก้วใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมะม่วงลอยแก้ว อันนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่กินมะม่วงลอยแก้วแบบนี้ มันยังมีความกรอบของมะม่วงที่เขาใช้มะม่วงดิบเปรี้ยวนิดๆแล้วก็หวานกินแล้วสดชื่นมากข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ ก็เป็นข้าวเหนียวมูนกะทิแล้วก็มีทุเรียน ในน้ำกะทิทุเรียนอ่ะมีความหอมทุเรียนด้วยหวานกำลังดี ความมันความหวานความตัดด้วยเค็มเล็กๆ อร่อยเลยค่ะค่ะแล้วนี่นะคะ เจ๊หมวยนะคะ เรียกว่าเจ้าของฮงเส็งโภชนาค่ะ เจ๊หมวยคะ
ค่ะ
ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
เจ็ดสิบ ปีแล้วค่ะ
สมัยเตี่ยกับแม่แล้วเป็นคนที่อยู่ปากเกร็ดตั้งแต่ดั้งเดิมอะคะ
ค่ะ เกิดปากเกร็ดเลยค่ะ
ถ้าบอกว่าอาหารของสไตล์ของอาหารร้านเนี้ยเป็นอาหารสไตล์อะไรไทยจีน
รวม ๆ กันหมด
รวมๆกัน
ค่ะ
ของเจ๊หมวยเนี่ยเป็นจีนอะไรคะ
จีนแต้จิ๋วค่ะ
แต้จิ๋วแล้วก็อาหารในครัวตอนนี้คือใครทำนะ
ค ก็ยังทำอยู่
ปีนี้เท่าไหร่ละ
เจ็ดสิบ ค่ะ
โอ้โหเมื่อสมัยก่อนตอนเจ๊หมวยเด็กๆอ่ะบรรยากาศแถวเนี้ยมันเป็นเหมือนเดิมไหม
ก็ยังเหมือนเดิมน่ะค่ะ
สมัยก่อนก็คงจะมีแค่เรือเยี่ยมจุน
ใช่ ใช่เขาก็มีของเขาก็มาขึ้นกันที่ท่าสมัยก่อนนี้รถมันยังไปฝั่งนู้นไม่ได้
เออ อืม สะพานพระรามสี่นี่มาตั้งแต่สมัย
อา เกือบสิบ กว่าปีเอง
แค่สิบกว่าปีแสดงว่าแต่ก่อนนี้ตรงนี้มันไม่มีสะพาน
ค่ะ สิบกว่าปี ไม่มีค่ะ จะต้องข้ามเรืออย่างเดียวค่ะ
อืม ถ้ามาถึงวันนี้เราพูดได้ไหมว่าเพราะฮงเส็งโภชนามันมันเลี้ยงครอบครัวเจ๊หมวยมากี่ชั่วคนแล้วตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็รุ่นที่ สาม
สามชั่วคนแล้วเพราะเหตุอะไรวันนี้ถึงยังฮงเส็งโภชนาถึงยังมีความเรียกว่าเป็นที่นิยมอยู่
ค่ะ หนึ่ง วัตถุดิบเราดีถ้าอะไรไม่ดีเราจะไม่ทำออกไปให้ลูกค้า
ค่ะ อาหารของที่ฮงเส็งโภชนาหลังจากที่ตวงได้กินแล้วอะตวงว่าแบบรสชาติคือแบบมันใช่คุ้นเคยย้อนวันวานต้องพูดแบบนั้นเลย
ค่ะ ใช่
บางครั้งอะตรงไปร้านเก่าอะคือแบบร้านเก่าอาหารอร่อยนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ตรงไม่ชอบเลยคือร้านเก่าอะมันมันมักจะมาด้วยความสกปรกอะรู้ไหม
ใช่ของเราถึงจะเก่า
แบบว่า
แต่เราก็ ห้องน้ำหรือพื้นบ้านนี้เราต้องล้างทุกวัน
คือนี่แบบมันเหมือนอยู่บ้านเลยอะตะกี้มาเนี่ยเจ๊หมวยคือไม่ไม่ใส่รองเท้า
ค่ะ <chuckles>
มาคือแบบว่านางเดินเท้าเปล่าได้แล้วก็ดูไม้ดิไม้เก่านะแต่ว่าสะอาดกริบมากเลยอะร้านนี้เยี่ยมจริงๆค่ะ
<chuckles> อา อะฮะ อะฮะค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจเนาะขอให้คงความอร่อยแบบนี้ไปเรื่อยๆสืบต่อกับน้องๆเห็นหลานๆมาช่วยงานแล้ว
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ร้านนี้นะคะชื่ออีกทีฮงเส็งโภชนาค่ะอยู่ปากเกร็ดตีนสะพานพระรามสี่ละกันนะคะมารถส่วนตัวเนาะก็จอดรถได้ที่ตรงใต้สะพานก็จะมีที่จอดรถแล้วก็ร้านฮงเส็งโภชนาเนี่ยเปิดทุกวันถ้าวันธรรมดานะคะจันทร์ถึงศุกร์เปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงบ่ายสองนะคะรอบเย็นไม่ต้องมาเขาไม่ขายรอบเย็นส่วนเสาร์อาทิตย์ค่ะเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะเพราะฉะนั้นมาทานมื้อเย็นไม่ต้องมาต้องมาทานมื้อกลางวันเท่านั้นลองมาดูนะคะฮงเส็งโภชนาค่ะ